เมื่อคืนไป งานศพคุณยายอายุเก้าสิบห้า คุณจี๊ดซึ่งเป็นลูกสาวก็นิมนต์ให้ แสดงปาฐกถาธรรม การ แสดงธรรมในงานศพนี่เป็นอะไรที่กลัวมาก เพราะว่า หาความสงบได้ยาก เดี๋ยวก็ แขกมางานเดี๋ยวก็ต้องต้อนรับแขก ยกโต๊ะยกเก้าอี้อะไรอย่างนี้ เสียงโครมคราม การควบคุมอารมณ์ของตนเองยังเป็นเรื่องที่สำคัญ ว่าทำยังไงถึงจะให้มีสมาธิในการพูด มันก็ เลือกที่จะโฟกัสไปที่คนที่กำลังตั้งใจฟัง นะซึ่งจะมีเป็นส่วนมากนะ ส่วนน้อยก็จะวุ่นวายพูดคุยทักทาย นะคนอาจจะไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะเอาซองมา มอบให้เจ้าภาพอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ดูสถานการณ์ว่า ควรจะพูดนานหรือจะพูดน้อย นะถ้าผู้ฟัง ที่ตั้งใจฟังไม่มีสมาธิในการฟังว่า มีเสียงรบกวนมากก็ต้อง รีบลงให้เร็ว นะ ในเรื่องทักษะในการพูดนี่จึงเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเป็นส่วนหนึ่งนะอีกส่วนนึงคือการควบคุมอารมณ์ตนเอง นะ มีประสบการณ์ในการที่จะต้องไปพูดงานศพอย่างเงี้ยอยู่บ่อยครั้ง นะ ถ้าเทศงานศพ ก่อนที่จะเผาอันนี้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าโยมก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่า นะช่วงนี้เป็นช่วงเทศจะต้องเงียบๆกันหน่อยอะไร แต่ว่าถ้าไป เทศใน ก่อนที่เขาจะสวดพระอภิธรรม อย่างเงี้ยต้องทำใจให้ดีไม่งั้นร่วงง่ายๆนะเคยเทศแม้กระทั่งกลางถนนก็เทศกันมาแล้วนะ นะบางบ้านบ้าน แคบๆเนี่ยบางทีไม่นิยมตั้งศพในวัด นะตั้งศพที่บ้านอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องไปกางเต็นท์อยู่กลางถนน ให้แขกมานั่งอยู่กลางถนนกัน รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะ นั่งเทศน์ให้โยมฟังนี่ตอน นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องพูดมาก นะไม่ต้องสนใจว่าใครจะเห็นว่าเราพูดดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่า นะ ที่พูดอยู่นั้น มันพอที่จะทำให้คนที่มาฟังธรรม ที่เขาตั้งใจฟังได้ประโยชน์อะไรจากการพูดของเราบ้างเนี่ยนะ ในการพูดการสื่อสารเป็น นะ การ ได้ยินได้ฟังมาก การอ่านมากอะไรพวกนี้ช่วยได้เยอะนะ นะข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้ในสมองเนี่ย ถึงเวลาจริงๆมันได้เอาออกมาใช้เวลาที่มันฉุกละหุกขึ้นมานะ โดยโยมก็มักจะชอบ นิมนต์ไปเทศอย่างนี้ซะด้วยนะ นะบางงานนี่ถึงกับตั้งศพเจ็ดวันไปเทศอยู่เจ็ดวันก็มี นะ ก่อนแสดงก่อนพระสวดพระอภิธรรมเนี่ยเทศครึ่งชั่วโมงนี่นะ นี่ถ้าข้อมูลเรามีเยอะมากพอเนี่ย มันก็จะทำให้ เราสามารถที่จะพูดต่อเนื่องกันไปได้ แต่ถ้าข้อมูลมีน้อยประเภทเทศอานิสงส์ ยกย่องเจ้าภาพยกย่องคนตายพวกนี้ก็ ฟังแล้วจะรู้สึกเอียนสำหรับคนที่เขามีปัญญานะ โดยเฉพาะเวลาไปเทศงานศพที่ไรมันจะมีอีโก้ชนิดหนึ่งขึ้นมานะเพราะว่าเวลาไปเทศที่ไรนี่ก็ไม่เคยที่จะไปรับปัจจัยโยมกลับมา แม้กระทั่งเครื่องสังฆทานผ้าไตรจีวรอะไรที่โยมถวายก็จะไม่รับกลับมานี่ทำ เป็นปกติอยู่แล้วทุกงานจะรู้จักไม่รู้จักก็ไม่รับในช่วงหลังๆมานี้นะ นะก็จะคืนให้เจ้าภาพทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะมีอีโก้ขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า ฉันมาเทศฟรีนะเว้ยฉันไม่ได้มาเอาตังค์แกนะอะไรเงี้ย นะฉันไม่ได้มาพูดแลกกับเงินแกนะเงี้ย มันก็จะมีอีโก้ นะว่ามึงต้องฟังกูนะ นะแต่นี่ถ้ามีอีโก้นี้พุ่งขึ้นมานะมันจะทำให้ ไปไม่เป็นนะ นะ พูดไม่ได้เรื่องอะไรพูดพอให้มันแล้วๆแต่ถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าเอาละเราจะตั้งใจให้คนที่เขาสนใจฟังได้ประโยชน์จากการฟังนี้ คนที่เขาไม่ตั้งใจก็เรื่องของเขา นะบางงานก็จะมีปี่พาทย์ด้วยนะ ไอ้พวกปี่พาทย์ก็จะไม่สนใจฟังพระแล้วจะคุยแข่ง นะยิ่ง ก่อนที่จะเผาศพอย่างเงี้ย นะพระมหานาคนั่งข้างหลังสี่องค์แถวนี้จะนิยมอย่างนั้น นะไม่รู้มานั่งเพื่ออะไรเหมือนกันนั่งเล่นโทรศัพท์มั่งคุยกันมั่งพระ นะไอ้พระที่นั่งธรรมาสน์อยู่ข้างหน้าก็ เสียงข้างหน้าก็รบกวนเสียงข้างหลังก็รบกวนนี่นะ อันนี้เป็นสนามสำหรับ ทดสอบนักเทศน์นักพูด นะเอาไว้ฆ่านักนักเทศน์ทั้งหลายโดยเฉพาะ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ นะเป็นพระนี่บางทีมันก็หลีกเลี่ยงยากนะที่จะต้องทำอะไรอย่างนี้ นะสมมติว่าเอาละนั่งอ่านใบลานให้โยมฟังกันแล้วกัน นะพอแล้วแล้วอย่างนั้นก็ไม่เท่าไหร่ใครจะฟังไม่ฟังก็ช่างมึงเพราะกูก็ อ่านผิดผิดถูกถูกอยู่แล้วเงี้ยนะยิ่งคนไม่สนใจฟังยิ่งดีนะนี่ก็จะไม่เท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องประสบการณ์ของพระนะเล่าให้โยมฟังเฉยๆนะยิ่งไปเจอบางงานที่สยองกว่านั้นอีกสมัยก่อน นะเดี๋ยวนี้ยังศพยังอยู่ข้างหลังห้องข้างหลังนั่นไอ้ที่ตั้งโชว์อยู่ข้างหน้าแค่โลงเปล่าๆอย่างเงี้ยนะ นะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีโรงเย็นแบบนี้ โรงเย็นก็เพิ่งมีไม่กี่ปีนี่เอง นะก่อนหน้านี้ก็ต้อง โลงศพธรรมดานะ ศพตั้งอยู่แน่นอนตรงนั้น นะ ฉีดฟอร์มาลีน บางทีฉีดแล้วเอาไม่อยู่ศพเน่าอย่างเงี้ยนะ น้ำเหลืองหยดติ้งติ้ง อยู่ใต้โลงนะเจ้าของงานเอากระมังมารองไว้แมงวันก็ตอม นะพระก็ไปนั่งอยู่ข้างๆโลงศพนั่งเทศ นะกลิ่นศพก็มาด้วยอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยสยองกว่าเยอะ นะอันนั้นยิ่งต้อง บังคับใจตัวเองให้นิ่งให้ได้ นะนี่เป็นเรื่องที่ เป็นประสบการณ์ ผ่านมาสามสิบกว่าปีนะที่ทำงานมาเนี่ย นะ อันในรุ่นต่อๆไปเราอาจจะไม่เจอสภาพแบบนี้นะแต่ว่า ยังไง เรื่องของการเทศการพูดสำหรับพระนี่ยังไงก็ จะต้องมี นะ ที่สำคัญก็คือความตรงต่อเวลาสำหรับนักพูด สมมติว่าเอาเขาให้เทศ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะพิธีกรรมก็เล่นไปสิบห้านาทีแล้ว นะก็จะขอศีล ให้ศีลเสร็จนะเชิญเจ้าภาพมาถวายผ้าไตรแก่พระมหานาคพระที่ แสดงธรรมอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็สิบห้านาทีแล้วก็จะเหลือเวลาในการพูดอยู่ประมาณ สี่ห้านาที นะบางองค์ก็เมามานก็พูดไปชั่วโมงครึ่ง นะ พระมานั่งรออีกห้าสิบกว่ารูปที่จะขึ้นมา สวดมาติกาบังสกุล นะ อย่างนี้แปลว่าใช้ไม่ได้นะยาแขกที่มางานนี่ก็รอมาเผาศพ นะถ้าเป็นนักพูดชนิดอย่างนี้นี่นะใช้ไม่ได้เลยต่อให้พูดสนุกขนาดไหนก็ใช้ไม่ได้ นะความตรงต่อเวลานี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ พูดน้อยนะไม่เป็นไรพูดมากนี่เป็นเป็นเรื่อง นะจะเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะ คืนนี้คุณยายอายุเก้าสิบห้าเนี่ย นะ เก้าสิบห้านี่ นะเป็นอะไรที่ทรมานนะได้ทราบว่าก่อนที่จะ เสียชีวิตก็ นะเป็นแผลติดเชื้อที่ขาต้องไปตัดขาทิ้ง เนี่ยนะก็มีความรู้สึกว่าโอ้จะมีอายุยืนยาวไปเพื่ออะไร นะถ้าจะต้องอยู่กันไปอย่างนี้นะเมื่อวานโยมมาอวยพรวันเกิดนะขอให้ อายุยืนยาวโน่นนี่ท่าน นะเป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาอย่างยิ่งเลยอายุยืนยาวเนี่ยนะ นะ มีความรู้สึกว่าขอสักหกสิบปีก็พอแล้วจะไปอยู่อะไรนักหนาขนาดนั้น นะ เพื่อที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปมีอัตภาพร่างกายใหม่ที่มัน มีทุกขเวทนาน้อยกว่านี้หน่อยอย่างนี้นะ ถ้ายังไม่ถึงมรรคผลนิพพานไม่ถึง ความสิ้นกิเลสนะสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายเนี่ยนะ นะ แม้ว่า ทาง วิทยาศาสตร์จะพยายามที่จะทำให้ นะร่างกายของคนเป็นอมตะหรือยืดอายุของคนให้มันยืนยาวให้มากขึ้นก็ตามตอนนี้ที่เขาพยายามทำกันแต่ก็ ก็ยังยากอยู่นะเพราะว่า ร่างกายของมนุษย์นี่มันซับซ้อนมาก ทีนี้ไอ้ที่มันมีอยู่นี่มันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าอายุเกินเจ็ดสิบห้า หรืออายุเกินแปดสิบขึ้นไปนี่ก็ถือว่า มันพอดีสำหรับ การดำรงอยู่ของมนุษย์แล้วล่ะ นะถ้าเกินนั่นก็อยู่เพื่อที่จะทุกข์ทรมานกับสังขารร่างกายตัวเองไปเสียเปล่าๆนะไม่มีประโยชน์อะไร นะเพราะถ้าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย และยอมรับมันได้นะแล้วก็ สามารถที่จะอยู่กับมันได้ อย่างมีความสุขเนี่ยถือว่าโชคดีแล้ว นะอายุเกินเจ็ดสิบห้า แปดสิบไปเนี่ยนะ นะหรือถ้าจะพูดจริงๆก็คือ สักห้าสิบอัพขึ้นไปนี่ก็เริ่มเสื่อมแล้วเสื่อมอย่างรวดเร็วแล้ว แล้วก็ยอมรับมันได้อยู่กับมันได้ นะรักษาไปตามสภาพนะ ประคับประคองจิตใจตัวเองให้อยู่กับมันได้ โดยที่ไม่ทุกข์กับมันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ในเรื่องของธรรมชาติของชีวิตอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ถ้าเราไปทุกข์กับมันเนี่ยกลายเป็นเรื่องโง่ สำหรับชีวิตนะเพราะว่าธรรมชาติมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นดำรงอยู่เสื่อมสลายไป นะนี่เป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนี้ นะถ้าทุกข์กับสิ่งที่มันเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ก็แปลว่ามันทุกข์ไม่เข้าท่าทุกข์ผิดที่ผิดทาง นะ ในสิ่งที่ควรจะทุกข์ก็คือทำไงถึงจะดับทุกข์ได้ นะทำไงถึงจะยอมรับมันได้นะอันนี้ เป็นปัญหาที่สำคัญมากกว่านะ เมื่อคืนนี้สังเกตดูเห็นมีญาติโยมโดยเฉพาะในสาย วัดวังหินทั้งหลายเนี่ยก็ไปร่วมงานกันเยอะนะเพราะว่าโยมจีดเองก็ มาทำบุญที่นี่ยาวนานช่วยเหลือทำโน่นทำนี่อะไรเยอะแยะมากมายในวัด แม้จะไม่ค่อยมีเวลาเพราะต้องดูแลคุณแม่นะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นโยมที่คุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตา มาอย่างยาวนาน นะพระก็ไปกันเยอะโยมก็ไปกันเยอะ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความ อบอุ่นใจให้กำลังใจ กันในยามที่ต้องทุกข์ นะ หรืออาจจะกลายเป็นเรื่องของความไปแสดงความยินดีที่ได้พ้นจากความทุกข์ที่ต้องดูแล ผู้สูงอายุมาอย่างเป็นเวลายาวนานก็นั่นอีกมุมหนึ่งนะ นะ แต่โดยส่วนมากแล้วพอ คนอายุมากๆอย่างนี้นะลูกหลานก็จะไม่ค่อยเศร้าโศกเท่าไหร่ พอเห็นแล้วว่าท่านเองก็ทุกข์ทรมานมานาน นะแต่ถ้าเป็นคนวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยอันนี้ก็จะทุกข์เยอะหน่อยถ้าต้องเสียชีวิตจากไป มันจะมีความรู้สึกขัดแย้งในใจว่ายังไม่ควรจะต้องตาย นะ ตายเร็วเกินไปอะไรเงี้ย นะทีนี้คนแก่เองอาจจะไม่ได้ทุกข์อะไรนักหนาหรอกนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว ประสาทสัมผัสก็เสื่อม ไม่ค่อยจะเจ็บจะปวดอะไรสักเท่าไหร่สมองก็เสื่อมไม่ค่อยจะรับรู้อะไรสักเท่าไหร่ นะแต่คนที่ทุกข์ก็คือคนที่ดูแลนี่แหละนะจะมีความรู้สึกว่า นะทุกข์ใจกับสภาพสังขารร่างกายของผู้สูงอายุทั้งหลาย นะ นั้นก็ต้อง รักษาใจตัวเองให้ดีแค่นั้นแหละเวลาเห็น ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อายุมากแล้วมีอาการทุกข์ทรมาน นะจากทุกขเวทนาทั้งหลายที่บีบคั้นอยู่ นะ ให้รับรู้อย่างหนึ่งว่า ท่านก็ไม่ได้มาทุกข์อะไรกับเรานักหนาหรอกนะ นอนติดเตียงอยู่รอ ความตายแค่นั้นเองรอให้ลูกได้ทำบุญได้บำเพ็ญบารมีไปในแต่ละวันแค่นั้นเอง นะถ้าวางใจอย่างนี้ได้ก็ไม่วุ่นวาย นะถึงเวลาที่ท่านจากไปก็ยอมรับความเป็นจริงได้ง่าย ว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้นะ นะแต่นี้ก็เหลือแต่คนที่อยู่นี่แหละ นะว่าเราเตรียมพร้อมอะไรไว้บ้างสำหรับชีวิตของตัวเอง นะสำหรับความตายที่จะมาถึงในอนาคต นะหรือภพชาติต่อไปที่ ถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ยเราพร้อมแล้วหรือยังเนี่ยถ้าไม่มีอยู่จริงก็แล้วไป นะ นะถ้าเราเตรียมพร้อมไว้แล้วก็ มีปัญหาแต่ถ้าไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะก่อนไปมันก็จะทุกข์ นะไปแล้วก็ไปเจอสภาวะทุกข์อะไรอีกไม่รู้เยอะแยะไปหมดเงี้ยนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน